สวัสดีครับวันนี้ก็พระคริสตธรรมประจำวันนะครับ วันนี้เป็นวันหนึ่งที่วันอาทิตย์ครับอากาศร้อนมากครับ32องศานะครับ วันนี้ก็อยู่ใน ยอห์นบทที่1ข้อที่29ถึง34ครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ หมู่บ้านเบธานีนะครับเอา อีกฟากหนึ่งของแม่น้ำจอร์แดนซึ่งยอห์นกำลัง ทำพิธีล้างอยู่วันรุ่งขึ้นยอห์นเห็นพระเยซูเจ้าเสด็จมาหาตนจึงกล่าวว่า นี่คือลูกแกะของพระเจ้า ผู้ทรงลบล้างบาปของโลก ผู้นี้คือผู้ที่ข้าพเจ้าเคยพูดถึง บุรุษผู้หนึ่งมาจาก บุรุษผู้หนึ่งผู้มาภายหลังข้าพเจ้าแต่นำหน้าข้าพเจ้า เพราะอยู่มาก่อนข้าพเจ้า ข้าพเจ้าไม่รู้จักพระองค์แต่ข้าพเจ้าถูกส่ง มาให้ทำพิธีล้างเพื่อทำให้พระองค์เป็นที่รู้จักแก่อิสราเอล ยอห์นยังยืนยันอีกว่าข้าพเจ้าเห็นพระจิตเจ้าเสด็จลงมาจากสวรรค์ เหมือนนกพิราบ และทรงอยู่เหนือพระองค์ข้าพเจ้าไม่รู้จักพระองค์แต่ผู้ที่ทรงส่งข้าพเจ้ามาใช้ น้ำทำพิธีล้างตรัสกับข้าพเจ้าว่า ท่านเห็นว่าพระจิตเจ้าเสด็จลงมาประทับอยู่เหนือผู้ใดผู้นั้นคือผู้ที่ทำ พิธีล้างเดชะพระจิตเจ้า ข้าพเจ้าเห็น และเป็นพยานยืนยันว่าท่านผู้นี้เป็นพระบุตรของพระเจ้า ในพระคัมภีร์เช้าวันนี้เนี่ยนะ ในข้อที่29เนี่ยคำว่านี่คือลูกแกะของพระเจ้าเนี่ยนะ ในข้อนี้เนี่ย เป็นสัญลักษณ์สำคัญ ประการหนึ่งที่ยอห์นใช้กับพระเยซูคริสต์เจ้านะลูกแกะของพระเจ้าใช้กับพระเยซูคริสต์เจ้าแล้ววันนี้ลูกแกะของพระเจ้าเนี่ยนะนอกจากพระเยซูคริสต์แล้วก็คือพวกเราเนี่ยลูกแกะพระเจ้านะ ก็ไปเทียบในวิวรณ์ บทที่5ข้อที่6และข้อ12ฉะนั้นลูกแกะของพระเจ้าเนี่ยนะ อันนี้ก็รวมความคิดสองประการด้วยกันก็คือความคิดเรื่องผู้รับใช้ ของพระยาเวห์ในอิสยาห์บทที่5ข้อ13บทที่53ซึ่งรับเอา บาปความบาปของมนุษย์ทั้งหลายมาแบกไว้ แล้วก็ถวายตนเองเป็นลูกแกะนะเพื่อชดเชยบาปในเลวีนิติ บทที่14นะ แล้วก็ความคิดเรื่องลูกแกะปัสกาในอพยพบทที่12ข้อที่1นะแล้วก็ยอห์นบทที่19ข้อ36ซึ่งชาวยิว กินในพิธีระลึกถึงการกอบกู้อิสราเอลนะในกิจการบทที่8ข้อที่31ถึง35 1โครินธ์บทที่5ข้อที่7 1เปโตรบทที่1ข้อที่18ถึง20นะ ในตรงนี้นะเราก็จะเห็นว่านะ แบกความบาปของเราไว้ทั้งหมดเลยนะคือพระเยซูนะก็เป็นเครื่องบูชามีชีวิตอยู่แบกไว้แล้วไปตรึงไว้บนไม้กางเขนนะ ทีนี้ในข้อสังเกตต่อมา ผู้นั้นคือผู้ที่ทำ พิธีล้างเดชะพระจิตเจ้าในตรงเนี้ยนะพิธีล้างเดชะพระจิตเจ้าเนี่ยนะสรุปจุดประสงค์ทั้งหมดที่พระเมสสิยาเสด็จนะ ได้แก่การที่มนุษยชาติสามารถบังเกิดใหม่นะ ผ่านพระจิตเจ้าก็คือผ่านพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยนะเป็นสิ่งถูกสร้างใหม่ ฉะนั้นพันธสัญญาเดิมได้กล่าวล่วงหน้าถึงเหตุการณ์นี้แล้วนะในกิจการบทที่2ข้อ33ฉะนั้นพระจิตเจ้าเนี่ยประทับอยู่เหนือพระเมสสิยาใน อิสยาห์บทที่11ข้อที่2นะ แล้วก็ข้อที่10บทที่12ข้อที่1ฉะนั้น พระองค์จึงพระราชทานพระจิตเจ้าให้แก่ผู้อื่น พิธีล้างนะโดยผ่านพิธีล้าง นะ แต่พระองค์เนี่ยพระราชทานพระจิตเจ้า ได้หลังจากการกลับคืนพระชนชีพเท่านั้น ในกิจการบทที่7นะ แล้วก็ พระเยซูเนี่ยก็ทรงบังเกิดใหม่เป็นมนุษย์ใน1ยอห์นบทที่4ข้อที่2และก็2ยอห์นบทที่7แต่ โดยรวมแล้วธรรมชาติมนุษย์เป็นสิ่งที่ เสื่อมสลายได้ เมื่อพระองค์ถูกยกชูขึ้นนะแล้วกลับไปหาพระบิดา แล้วเท่านั้นฉะนั้นพระวรกายของพระเยซูซึ่งได้รับความรุ่งเรืองจึงมี พระอานุภาพของพระเจ้าอย่างสมบูรณ์แบบ และก็พระราชทานชีวิตได้ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาคือชีวิตให้แก่เราทุกคนนะชีวิตใหม่เป็นสิ่งถูกสร้างใหม่นะ ฉะนั้นพระจิตเจ้าก็ทรงหลั่งลงมาสู่โลกจากพระวรกายนี้เหมือน จากธารน้ำที่ไม่มีวันเหือดแห้ง การ ที่น้ำเป็นสัญลักษณ์นะได้ ดูในบทที่4ข้อที่1นะ อันนี้ก็คือข้อสังเกตนะข้อสังเกตนะทีนี้ใน ข้อสังเกตต่อมาครับว่าถ้าผู้นี้เป็นบุตรของพระเจ้าคือเป็นหมายความว่าผู้ที่พระเจ้าเลือกสรรนะครับว่าเป็นบุตรของพระเจ้าเนี่ยนะ อันนี้ก็คือ ในเช้าวันนี้เนี่ยพระคัมภีร์เนี่ยก็อยู่ใน โยฮันหรือยอห์นบทที่1ข้อ29ถึง34นะ ถึงด้านในเช้าวันนี้นะคริสตชนก็ไม่เคยมองความเป็น สงฆ์ผู้ถวายบูชาของพระเจ้าแยกออกจากการเป็นเครื่องบูชาของพระองค์นะ ทางด้านสถานะทั้งสองนี้ก็ผูกพันกันอย่างแนบแน่น ดังที่ถูกเรียกกันว่าลูกแกะของพระเจ้าผู้ลบล้างบาปของโลก พระโลหิตของพระเยซูที่หลั่งบนไม้กางเขนนะทำให้พวกเราทุกคนเนี่ยก็ได้รับการอภัยบาปคืนดีกับพระบิดา ฉะนั้นพระเยซูจึงทรงเป็นสะพานที่นำเราไปพบ พระบิดา นักบุญแคทเธอรีนแห่งเซียนาก็ได้พูดถึงความรักเมตตาที่ทรงมอบพระองค์เป็นเครื่องบูชาชดเชยบาป ว่าเป็นดังสะพาน ขณะที่ บาทหลวงเป็นผู้สร้างสะพานนักบุญเทเรซาแห่งพระกุมารเยซูได้พรรณนาว่าในยุคสมัยที่มีการประดิษฐ์คิดค้นอย่างเช่นทุกวันนี้ บันไดจึงไม่มีความจำเป็นอีกต่อไปลิฟต์เข้ามาแทนที่ได้อย่างคุ้มค่ายิ่งกว่าคนตัวเล็ก อย่างท่านก็ยิ่งต้องการลิฟต์ช่วยยกท่านไปหาพระเยซูนะก็คือพระเจ้าเนี่ยนะ ฉะนั้น คนที่เชื่อในพระเจ้าคือผู้ที่พระเยซูทรงเรียกมาเป็นศิษย์ติดตามพระองค์นะ ถูกเรียกให้มาปฏิบัติเหมือนกับพระองค์นะในการเป็นทั้ง บาทหลวงพระสงฆ์ผู้ถวายบูชาผู้ถวายเครื่องบูชานะ แล้วก็ พีตนเองเพื่อทุกคนแล้วก็ความรักความเมตตานี้ก็จะเป็นดังสะพานนำผู้ อื่นไปพบพระเจ้าตามพระประสงค์ของ พระองค์ได้นะฉะนั้นเราจะเป็นแสงสว่างส่องนานาชาติเพื่อความรอดพ้น ที่เรานำมาให้ จะได้แผ่ไปจนสุดปลายแผ่นดินโลก นี่คือในวันนี้นะ ฉะนั้นในวันนี้นะ เป็นวันที่ดีมากนะ ในพระคำวันนี้นะก็ ยกตัวอย่างว่าถ้าเราพบใครบางคนที่จำชื่อไม่ได้ แต่พอคนนั้นถามแล้วว่าคุณจำผมได้ไหมเนี่ยผมก็มักจะเจอแบบนี้นะ เราก็จะเราก็ต้องขอผมก็ต้องขอคิดก่อนนะ แต่เหตุการณ์นี้ไม่เกิดขึ้นกับยอห์นบัพติสต์แน่เมื่อมีบางคนถามว่า ถึงพระเยซูคือใครนะ ยอห์นบัพติสต์ตอบทันทีเลยว่าพระเยซูนี่ว่าคือลูกแกะของพระเจ้าผู้ลบล้างบาปของโลก พระเยซูเนี่ยนะ ถึงนั้นยอห์นก็ยืนยันว่าพระจิตเจ้าหรือพระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จลงมาเหนือพระเยซูนะยอห์นใช้น้ำทำพิธีล้างฉะนั้นพระจิตเจ้าหรือพระวิญญาณบริสุทธิ์จะเสด็จลงมาเนี่ยนะจะประทับอยู่ในเราทุกคนเนี่ยหลังที่เราทำพิธีศีลล้างบาป ถ้าเราไม่ทำพิธีศีลล้างบาปหรือไม่รับบัพติศมานะเราจะไม่มีพระวิญญาณบริสุทธิ์นะ ฉะนั้นพระเยซูเจ้าคือผู้ที่ทำพิธีล้างนะ ผ่านนะก็จะได้ผ่าน พระวิญญาณบริสุทธิ์นี่แหละนะก็ยืนยันได้ถึงสิ่งที่พระบิดาเนี่ยทรงเปิดเผยให้ รู้ว่าพระเยซูเนี่ยทรงเป็นบุตรสุดที่รักของพระบิดา แม้คนจำนวนมากจะยินดีต้อนรับพระเยซูแต่ก็ยังมีอีกหลายคนจำนวนมากที่ปฏิเสธพระองค์นะอันนี้ก็เป็นเรื่องจริง สำหรับคนที่ปิดใจไม่ยอมรับพระจิตเจ้าหรือพระวิญญาณบริสุทธิ์ต่อให้มีข้อพิสูจน์ประจักษ์พยานมากมายแค่ไหนก็ยังไม่เพียงพอ แต่สำหรับที่คนเปิดใจประกาศนะในการประกาศของยอห์นกลับทำให้ความเชื่อนะเข้มแข็งขึ้นโดยการยอมรับว่าพระองค์ นะพระเยซูเนี่ยเป็น พระผู้เป็นเจ้าและเป็นผู้ไถ่ แม้ว่าเราอาจจะหลงผิดไปบ้างก็ขอให้เราเนี่ยนะ ขอบพระคุณพระเจ้าโมทนาพระคุณ พระวิญญาณบริสุทธิ์และพระเยซูที่ทำให้เรานะกลับมามีความเชื่อในพระองค์เนี่ยนะที่พระองค์เลือกสรรเรานะ ดังนั้นยอห์นบัพติสต์เนี่ยก็ทำหน้าที่ในการเตรียมรับเสด็จของพระเยซูคริสต์นะ สามอย่างคือหนึ่งได้ประกาศว่าพระเยซูคริสต์เป็นบุตรของพระเจ้า และก็เป็นผู้ทรงอำนาจยิ่งกว่าตัวยอห์นอีกคือเป็นผู้ที่มาก่อนนะคืออยู่มาก่อนคือยอห์นที่มาเกิด ชาติเดียวนะแต่พระเยซูนี่อยู่ก่อนยอห์นมาเกิดอีกประการที่สอง ยอห์นก็อธิบายเหตุผลที่ ทำศีลล้างบาปนะ เพื่อให้คนยอมรับว่าพระเยซูคือพระเมสสิยาตามที่ได้รับการเปิดเผยจากพระวิญญาณบริสุทธิ์หรือพระเจ้านั่นแหละนะ ทีนี้สำหรับเราทุกคนที่เชื่อในพระเยซูคริสต์เราต้องยอมรับว่าพระเยซูเนี่ยเป็น พระบุตรของพระเจ้านะอันที่สองคือเราต้องสรรเสริญนะที่ทรงลบล้างบาปของเรา และนะโดยการรับพระทรมานและการสิ้นพระชนม์และตรึงตายบนไม้กางเขนคืนชีพของพระองค์ในวันนี้เราก็ได้รับการประการที่สามเราก็ต้องค้นหาภารกิจที่ พระเยซูทรงมอบหมายให้เราเช่นเดียวกับที่ยอห์นทรง ทำกับยอห์นบัพติสต์นะ เราต้องนำคนอื่นมาพบพระเยซูประกาศข่าวดีประกาศข่าวประเสริฐผ่านทางคำพูดและการกระทำของเราเพื่อให้เขารู้จักพระองค์ในฐานะพระผู้ไถ่พระบุตรของพระเจ้าเนี่ยนี่คือเราก็ต้องไปประกาศนะ ถึงนั้นในวันนี้นะในยอห์นเราถ้าย้อนไปตั้งแต่ข้อที่19นะบทที่1ถึง30เนี่ย ยอห์นบัพติสต์เนี่ยมันเคยประกาศว่าตัวเองเป็นพระเยซูคริสต์หรือเป็นเอลียาหรือโมเสสแต่บอกว่าเป็นเสียงของผู้ที่ร้องตะโกนในถิ่นทุรกันดารให้เตรียมทางต้อนรับการเสด็จมาของพระเยซูคริสต์นะคือลูกแกะของพระเจ้า ฉะนั้นคำว่าลูกแกะของพระเจ้าเนี่ยจำไว้ได้เลยคือพระเยซูคริสต์นะ ในข้อที่29ลูกแกะของพระเจ้าเนี่ยยอห์นบัพติสต์ก็ได้ใช้วลีที่ บ่งบอกถึงอัตลักษณ์ของพระเยซูคริสต์ เป็นการยืนยันว่าการถวายบูชาเพื่อการไถ่กู้ของพระเยซูคริสต์ต้องดำเนินไปเพื่อความรอดพ้นของมนุษย์ทั้งปวง ลูกแกะเป็นภาพลักษณ์ที่เชื่อมโยงงานเลี้ยงปัสกาการอพยพในพระสัญญาเดิมนะแล้วก็ในตอนที่พระเจ้าตรัสแก่ชาวอิสราเอลให้ฆ่าลูกแกะไร้ตำหนิแล้วก็เอาเลือด ของแกะทาที่ประตูเพื่อให้รอดจากภัย10ประการ ทำให้บุตรชายอุปีได้รอดพ้นจากความตายภาพลักษณ์นี้ก็ยังทำให้ คำทำนายของอิสยาห์ ถึงผู้รับใช้ ทรมานสำเร็จไปอย่างสมบูรณ์ด้วยนะฉะนั้นประกาศกก็ได้บรรยายถึงพระองค์ ว่าเป็นลูกแกะบริสุทธิ์ที่ถูกฆ่าเพื่อชดเชยบาป ของผู้อื่นนะในอิสยาห์บทที่57ข้อที่7ถึง12บาปของโลกนะสำนวนนี้ก็บ่งบอกถึงผลของบาปกำเนิดและก็บาปส่วนตัวทั้งหมดของมนุษย์ทุกคนนะ อันนี้นะก็ชัดนะ ในข้อที่3หรือ36เนี่ย ที่จริงนะพระเยซูคริสต์เองในฐานะลูกแกะพระเจ้าเนี่ยนะ พระองค์ก็ไม่ต้องการไถ่ กู้แต่พระองค์ได้ทรงรับพิธีล้างร่วมกับคนบาป คนอื่นเพื่อร่วมในอัตลักษณ์ของคนบาปของมนุษย์ทุกคนนะ จอห์นบัพติสต์เนี่ย ก็ได้ยืนยันว่าการ ได้เห็นถึงพระจิตเจ้าหรือพระวิญญาณที่เสด็จมาหรือพระเยซูคริสต์เพื่อยืนยันถึงการเล่าถึงพิธีล้าง นะในพระวรสารสาธทัศน์การเสด็จมาของพระจิตเจ้าเป็นการยันสำหรับยอห์นและสำหรับเราทุกคนว่าพระเยซูเนี่ยทรงเป็นพระเมสสิยาผู้ช่วยให้รอดเป็นพระบุตรของพระเจ้าผู้ได้รับการเจิมโดยพระจิตเจ้าแล้ว อันนี้ก็ชัดเจนเลยนะ อันนี้ก็คือสิ่งที่เราได้เห็น นะ ทีนี้พระเยซูคริสต์เนี่ยทรงรับการเจิมพระเจ้าแสดงให้เห็นภารกิจที่ทรงได้รับจากพระเจ้าตามความหมายนะพระนาม ของพระเยซูคริสต์หมายถึง พระคริสต์เนี่ยหมายถึง ผู้เจิมผู้รับเจิมรวมทั้งการเจิมที่ทรงรับด้วยดังนั้นผู้ที่ทรงเจิมคือพระบิดาผู้รับเจิมคือพระบุตรพระองค์ก็ทรงรับเจิมในฐานะพระจิตเจ้าซึ่งทรงเป็นการเจิมดังนั้นการที่ทรงรับเจิมเป็นพระเมสสิยาตั้งแต่นิรันดรเนี่ยนะก็ถูกเปิดเผยในช่วงเวลาที่ พระเยซูคริสต์ทรงพระชนชีพในโลกนะเมื่อทรงรับพิธีศีลล้างบาปจากยอห์นนะ พระเจ้าก็ทรงเจิมพระเยซูด้วยพระอานุภาพของพระวิญญาณบริสุทธิ์นะในกิจการบทที่10ข้อที่38เพื่อทำให้พระเยซูเป็นที่รู้จักแก่ชาวอิสราเอลยอห์นบทที่1ข้อที่31ในฐานะพระเมสสิยาของ ตนเพราะภารกิจและพระวาจาของ พระเยซูก็แสดงให้พระองค์เป็นที่รู้จักในฐานะผู้ศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้า อันนี้ก็คือนะ อันนี้ก็คือลูกแกะของพระเจ้านะ ฉะนั้นคำว่าลูกแกะของพระเจ้าที่ลบล้างบาปของโลกเนี่ยยอห์นผู้ประกอบพิธีล้างหลังจาก ยอห์นประกอบพิธีล้างให้พระเยซูพร้อมกับบรรดาคนบาปคนอื่นแล้วเนี่ยก็ได้เห็นพระเยซูเนี่ยก็แจ้งให้กับทุกคนรู้ว่า พระเยซูเนี่ยคือลูกแกะของพระเจ้าซึ่งลบบาปของโลกนะ ดังนี้นะ ยอห์นจึงเปิดเผยว่าพระเยซูเนี่ยทรงเป็นทั้งผู้รับใช้ทรมานที่ยอมมอบตนโดยไม่ปิดปากไม่ถูก ได้ ให้ถูกนำไปฆ่าแล้วก็แบกบาปของคนทั้งปวงทั้งยังเป็นลูกแกะปัสกา สัญลักษณ์แห่งการไถ่กู้อิสราเอลในการฉลองปัสกาแรก ดังนั้นพระชนชีพทั้งหมดของพระเยซูคริสต์แสดงภารกิจขององค์เพื่อการรับใช้และมอบชีวิตขององค์เป็นสินไถ่เพื่อมนุษย์ทั้งหลาย อันนี้ก็คือเป็นคำตอบเลยนะว่าลูกแกะของโลกนะผู้ลบล้างบาปของโลกนะ ฉะนั้นตัวยอห์นเนี่ยก็เป็นผู้นำหน้าพระเยซูคริสต์นะแล้วก็เป็นประกาศกคนสุดท้ายแล้วก็เป็นผู้ประกอบพิธีศีลบาปให้กับพระเยซู ยอห์นเป็นยิ่งกว่าประกาศกพระจิตเจ้าก็ทรงทำให้การตัดทางประกาศกสำเร็จไปในตัวของยอห์นในยุคสมัยที่ผ่านมานะ ฉะนั้นตัวยอห์นก็เป็นผู้ทำให้กลุ่มประกาศกซึ่งเริ่มตั้งแต่ประกาศกเอลียาสิ้นสุดลง ยอห์นก็ประกาศว่าการปลอบโยนอิสราเอลอยู่ใกล้แล้วเป็นเสียงของผู้ปลอบโยนซึ่งกำลังจะมาแล้วเขาก็มาฐานะ พยานซึ่งเป็นพยานถึงแสงสว่างในยอห์นบทที่1ข้อที่7นะตามที่พระจิตเจ้าแห่งความจริงทรงเป็นพยานด้วยดังนั้นใน พระจิตเจ้าทรงบันดาลให้การค้นหาและวิเคราะห์ของบรรดาประกาศกและความปรารถนาของบรรดาทูตสวรรค์สำเร็จเป็นจริง ดังนั้น พระจิตเจ้าก็เสด็จลงมาประทับอยู่เหนือผู้ใดผู้นั้นก็คือผู้ที่ทำพิธีล้าง นะ พระจิตเจ้านะข้าพเจ้าก็เห็นและเป็นพยาน ว่าท่านผู้นี้เป็นบุตรของพระเจ้านี่คือลูกแกะของพระเจ้าในยอห์นบทที่1ข้อที่33ถึง36อันนี้คือส่วนสำคัญเลยนะ ก็วันนี้ก็ขอบคุณพระเจ้านะวันนี้เราก็ได้คำตอบแล้วว่าลูกแกะของพระเจ้าผู้ลบล้างบาปของโลกคือพระเยซูคริสต์นะผู้มาปลดปล่อยนะ ฝาเป็นทาสของความบาปของเราทุกคนขอพระเจ้าอวยพรเดชะพระนามพระบิดาพระบุตรและพระจิตอาเมน